อุ้งอิงกินก่องแก้วนี่ค่ะวันนี้อุ้งอิงกินก่องแก้วจะมารีวิวทุเรียนนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบบาท นี่ เรามาแกะใส่จานกันเลย นี่นะคะ ลูกที่หนึ่งเอ้ยเม็ดที่หนึ่ง ไม่ออกแบบนี้กลมๆ ลูกที่สอง นี่นะคะนี่ลูกที่สามนะคะโอ้อันนี้เปิดตรงนี้ นี่นี่นะคะเห็นไหมแบบนี้เลย ลูกที่สี่นะคะ ว้าว โอ้แบบนี้เลยนะคะ นี่ ลูกที่ห้านะคะ ว้าวนี่นี่ น่ากินมากเลยนะคะ เรามากินกันเลย มากินกันเลย อืมอร่อย
Okay.
อร่อยมากเลยนะคะ นี่ เยี่ยม อร่อย นี่ อืมตรงนี้หวานมากเลยนะคะ อร่อย <laughs> เป็นแบบนี้เลยนะคะ
A few moments later.
นี่นะคะจากลูกใหญ่ๆเมื่อกี้กลายเป็นเท่านี้แล้วเหลือแต่เม็ด กินตับ อร่อยมากเลยนะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกินลูกทุเรียนก่อนที่จะจบคลิปอย่ากินทุเรียนเยอะนะคะเดี๋ยวอ้วน และเพื่อนๆต้องออกกำลังกายเยอะๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ก่อนจบคลิปขอตัวลาไปก่อน เอ้ย ก็จบ